เคล็ดลับการใช้ยันสาลิกาลิ้นทองให้ได้ผล มีเคล็ดลับง่ายๆค่ะ ซึ่งถ้าใครใช้เคล็ดลับนี้นะคะ ก็จะทำให้การเงินการงานดี ซึ่งยันสาลิกาลิ้นทองนะคะ ก็จะมีพุทธคุณในเรื่องของมหาเสน่ห์ เสน่ห์เมตตามหานิยมนะคะ ซึ่งเดี๋ยวนี้ไม่ว่าเราจะทำการงานใดๆทำกิจการการงานร้านค้าติดต่อสมัครงาน หรือไม่ว่าจะทำอะไรก็ช่างค่ะอยู่กับแฟนนะคะ เสน่ห์เป็นเรื่องที่จำเป็นมาก เคล็ดลับก็ง่ายๆนะคะ ด้วยการท่องคาถาค่ะ เวลาเราจะค้าขายทำการงานใดๆนะคะ ซึ่งคาถานี้เราก็จะมีส่งไปให้พร้อมกับยันสาลิกาลิ้นทองนะคะ ซึ่งรูปแบบของยันนะคะ ก็จะเป็นลักษณะแผ่นทองติดหลังเคสโทรศัพท์มือถือ เดี๋ยวนี้ติดต่อค้าขายอะไรก็ต้องผ่านโทรศัพท์มือถือนะคะ แล้วก็จะมีเคล็ดลับอีกอย่างหนึ่งค่ะคำพูดของเราค่ะ ถ้าเราใช้ทางลัดเป็นตัวช่วยในเรื่องของการเงินการงาน เวลาเราจะพูดจะจาอะไรออกไปนะคะ ให้เป็นในเรื่องดีในเรื่องของการเงินค่ะ อย่าพูดคำที่ไม่เหมาะสมในเรื่องของการเงินการงาน หรือสิ่งที่เราต้องการนะคะ อันนี้เป็นสติกเกอร์ที่แถมไปให้ด้วยนะคะ แล้วเคล็ดลับอีกนิดนึงเวลาท่องคาถาให้ใช้ความรู้สึกเหมือนใจอิ่มฟู เหมือนเราได้รับมาแล้วนะคะ เคล็ดลับนี้ลูกค้าหลายท่านที่ใช้ยันสาลิกาลิ้นทองก็ใช้ได้ผลดีมากๆ ลองนำเคล็ดลับนี้ไปใช้ดูนะคะ